กิจกรรมนิเทศสุดสัปดาห์ สพม.หนองคาย ดำเนินการภายใต้การวิจัยข้อเสนอเชิงนโยบาย การจัดการศึกษาในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และโครงการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อสร้างความเข้มแข็งการนิเทศภายในสถานศึกษา ที่สนองนโยบาย สพฐ ด้านประสิทธิภาพ มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียน Learning Loss Recovery ให้กับผู้เรียนทุกระดับ โดยบูรณาการกิจกรรมในโครงการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้การบริหารจัดการความรู้ ซึ่งเป็นมาตรฐานเขตพื้นที่การศึกษา ภายใต้การบริหารงาน สิบ กลุ่ม ที่ร่วมคิดร่วมทำตามบทบาทหน้าที่ดังนี้
กลุ่มอำนวยการทำงานด้วยจิตและบริการเป็นมิตรกับทุกคน
กลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา เป็นกัลยาณมิตร คิดสร้างสรรค์ ร่วมกันพัฒนา
วางแผนคุ้มค่า บริหารโปร่งใส ใส่ใจบริการ
เต็มที่ให้กับงาน เต็มใจให้กับครู
ยิ้มแย้มแจ่มใส เต็มใจบริการ พัฒนางานให้ยั่งยืน ซื่อสัตย์โปร่งใส เต็มใจให้บริการ
นักเรียนมีคุณภาพ บุคลากรมีคุณธรรม
กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
หรือ ดี แอล ไอ ซี ที
รวดเร็ว
ทันใจ
ยินดีให้บริการครับ
สร้างคุณค่า เพิ่มประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้
กลุ่มกฎหมายและคดี มีความเป็นเอกภาพ เป็นสากล เป็นมิตรกับทุกคน